โอเค สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมเป็นเกมเนื้อเรื่องนะ ถือว่ามาคั่นกับ Monster Hunter ละกัน หลังจากนี้ผมจะสลับลงนะ Monster Hunter จะลงแต่หัววันเลย ก็ สิบเอ็ดโมงเนาะ ส่วน Cozy Grove เดี๋ยวจะพยายามลงทุกเย็นนะ เดี๋ยวผมจะพยายามลงให้ได้วันต่อวันละกัน แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้วันต่อวันจริงๆ ก็เจอกันทุกๆสองวันเนาะ แล้วก็ระหว่างนั้นก็จะมี Monster Hunter คุณผู้ชมทุกคนจะได้ไม่เบื่อกันนะฮะ โอเค ใครรออยู่ว่าเกมนี้จะเป็นยังไง หรือว่ามีเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงเนี่ย ผมบอกณที่นี้เลยตอนนี้ผมไม่รู้ <laughs> มาเรามารู้ด้วยกันนี่แหละมา มา ลุย save slot ไหนดีหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามนี่จะมันเลือกทำไมวะเนี่ย เอ๊ะ Welcome to ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Spirit Scout เอานี่คือเราเป็นลูกเสือใช่ไหม Spirit Scout คือลูกเสือวิญญาณ เออ ก่อนที่เราจะไปที่แคมป์เรามาเช็คตัวเองกันก่อน อ่าฮะ เอาเป็นผิวไหนดี เอาผิวนี้แล้วกัน ดูง่ายดี ตาตาตา สีฟ้าละกัน ทรงผม เอ๊ะ เราเล่นเป็นน้องผู้หญิงหรือน้องผู้ชายดี เอาเล่นเป็นน้องผู้ชายแล้วกันนะ นี่ เออ น่ารักเงอะ looking good ดูดีมากเลย อ่ะฮะ ถึงเวลาที่เราจะเริ่ม เอ่อ camp trip แล้ว ก็แบบเหมือนเราไปตั้งแคมป์อะนั่นแหละ เราจะสามารถเปิดจดหมายที่เราถือมาจากเรือได้ มันบอกว่า แด่ลูกเสือวิญญาณ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกาะ Cozy Grove เอ่อ ของใช้หรือว่าบริการสาธารณะยังไม่เปิดใช้บริการในเกาะนี้ ฉะนั้นโปรดเช็คพวกสัมภาระอย่างนั้นเหรอ อืม นักท่องเที่ยวจากเกาะใหญ่เนี่ย ไม่ค่อยมาที่นี่กันหรอก ก็คือแบบจะนานๆมาทีนึง แบบนานๆมาคนนึง เราต้องหาที่ที่ที่จะอยู่ให้ได้นะ มีโน้ตจากคนตั้งแคมป์คนล่าสุดบอกว่าเจอหมีแถวๆนี้หรอ ฉะนั้นให้ระวัง โอเค โอเค ขอให้สนุกนะ แล้วก็จุดไฟให้ได้ตลอดเวลาล่ะ โอเค เอ่อ ลูกเสือวิญญาณมอตโต อ๋อ เราชื่อมอตโตเหรอ หรือว่ามีลูกเสือวิญญาณคนก่อนหน้าวะ เออ ดวงวิญญาณพวกนั้น เขาควรได้รับการดูแลนะ อ่า โอเค ไหนดูซิ เราวิ่งไม่ได้ นี่คือวิ่งแล้ว ดุกดิกดุกดิก อ่า นี่ไง ไฟ กด A อันนี้ผมใช้จอยเล่นนะฮะ แคฟแคฟแคฟเอ้ยเฟลมี่น่ารัก ฟืนนั่นมันอายุเท่าไหร่แล้วน่ะ เจ้าลูกเสือรสชาติอย่างกับหนึ่งทศวรรษแล้วเลย เอ้ย century รสชาติอย่างกับหนึ่งศตวรรษแล้วเลย โอ้โห นานเป็นชาติเลย เอ่อ และนี่เจ้าพาเรามาที่ไหนล่ะเนี่ย อืม ก็เป็นที่ที่เรียกว่า Cozy Grove แล้วกัน Cozy Grove อ่า ฉันรู้จักชื่อนั้น ฉันเคยเลียเจ้าโปชัวเก่านั่นน่ะ มันเคยโยนเข้ามาในกองไฟของฉัน ฉันสัมผัสได้ว่ามีคนได้รับบาดเจ็บเป็นกองเลยนะ เป็นผู้ที่หมดหวังสำหรับความช่วยเหลือแล้ว แต่ว่ายังไม่สิ้นสติไปซะทีเดียว อืม น่าสงสารแฮะ มันไม่ใช่ที่ที่จะเหมาะสมเท่าไหร่ที่เจ้าหนูน้อยลูกเสือวิญญาณเนี่ย จะไปเดินเที่ยวนะ รู้ไหม แต่ก็นะ ถ้าเจ้าถูกส่งมาแล้วก็แสดงว่าเจ้าลูกเสือเนี่ย จะต้องมีความมั่นใจแน่นอนว่าเจ้าเนี่ยจะทำภารกิจนี้สำเร็จ และเจ้าเนี่ยพร้อมหรือยังที่จะเห็นอะไรที่อยู่ข้างนอกนี้ นอกเหนือซะจากแสงไฟของฉันน่ะ Very ready นั่นแหละ มันต้องไฟแรงอย่างนั้น อ๋อ เออ จริงๆมันก็คือแบบลูกเสือไฟแรงก็ได้นะ ใช่ไหม ฉันเห็นว่ามีผีผู้นักเดินทางเนี่ย อยู่ที่มุมของป่า ลอนเนี่ยกำลังรออยู่ แล้วรอมานานนานแสนนาน อย่าแต่อย่าแต่อย่ากลัวไปนะเจ้าหนู ไปแนะนำตัวเองเถอะ เพราะยังไงแล้วเจ้ามาที่นี่เพื่อช่วยใช่ไหมล่ะ โอเค ไหนอะอยู่ในป่า เออไม่มั้ง ไอ้นี่มันหมีเนี่ย เขาอยู่ที่มุมเป็น visitor visitor วิสิวิเลื่อยหมีนี่คือ visitor โย่หวัดดี sup dude จุดึง อุ้ยหน้าเหมือนเจ๊กเลย ฮะ นี่มันนักแคมป์ในจินตนาการของฉันอีกแล้วเหรอ คงต้องบอกให้แม่หญิงเกรชงให้เข้มกว่านี้แล้วเนี่ย ในตอนเช้าเนี่ย ยกเว้นเจ้าน่ะ เป็นมีชีวิตจริงๆใช่ไหมน่ะ ใช่ ผมมีชีวิตจริงๆ เฮ้ย เยี่ยม ฉันไม่ได้ยินข่าวที่น่าตื่นเต้นตั้งแต่เจ้าหนูน้อยนกกระจิบมันออกมาจากไข่แล้วนะเนี่ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่แคมป์ Cozy Grove นะ ฉันชื่อว่าชาลอตเป็น ranger เอาเป็นตำรวจ โอเค ไม่ได้หมายถึงนะตังทัน เป็นตำรวจพื้นที่นี้ เออเป็นผีด้วย <laughs> ถ้าเกิดว่าไปเจอปัญหาอะไรแล้วก็บอกฉันได้เลย อันตรงนี้ I am your bear เนี่ยมันผมว่ามันมันน่าจะเล่นมุกอะคือแบบมันเป็นหมีให้เราก็ได้ หรือว่ามันจะช่วยเราก็ได้ เอ๊แต่ว่าชุดของเจ้านะมันมันคุ้นๆนะ โอ้ my god เจ้าเป็นลูกเสือวิญญาณเหรอเนี่ย นั่นมันจะทำให้การทำนายมันคลาดเคลื่อนไปนิดนึงนะ อืม ช่างเรื่องนั้นไปก่อนแล้วกัน อืม แต่ผมถูกฝึกมาให้ช่วย เราผีที่รับบาดเจ็บนะ ใช่ใช่มันฟังดูเหมือนกับเป็นโฆษณาชวนเชื่อเลยนะ <laughs> เจ้าไม่ใช่ลูกเสือคนแรกที่ได้มาที่นี่หรอกนะ เมื่อหลายปีมาแล้วน่ะ ก็มีเจ้าหนูที่ได้จุดไฟขึ้นมาเพื่อหวังว่าจะได้เข็มกลัดอันสุดท้ายของหล่อนไว้ แต่ว่าแต่ว่าอะไร โอ้ แล้วจุดติดไหมเนี่ย แต่ว่ามันไม่ได้เป็นไปอย่างนั้นนะสิ ก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะขุดคุ้ยอดีตนะ อืม เจ้าน่ะ อยู่ที่นี่แล้ว แต่เธอไม่ เอ้า ถ้าเจ้าจะอยู่ตอนกลางคืน โปรดจำไว้ว่ากฎข้อที่หนึ่งน่ะ คือทำตัวให้อุ่นนะ แถวๆนี้มีฟืนอยู่ ไปหาแล้วจุดไฟซะ มันจะทำให้เราทั้งคู่สบายขึ้น อ่าฮะ That ฟืน Where is a ฟืน อ่ะนี่ This is a ฟืน นี่หลอกแง้มเข้าไป โอ้ นี่แหละ เปลวไฟวิญญาณ ไปเอาไอ้นี่มาจากไหนอะเออ จากจากคุณหมีที่ใส่ชุดตำรวจ อ๋อ คุณหมีชุดตำรวจเหรอ อ่า โอเค เยี่ยม อันดับแรกเลย ขอบคุณ มันอร่อยฉุดๆ แต่การที่มี spirit wood หรือว่าไม้วิญญาณเนี่ย มันยืนยันข้อสงสัยของฉันว่า การสิงสู่ใน Cozy Grove เนี่ย มันหนักเอาการนะ ยังมีวิญญาณหลายตัวที่ต้องการความช่วยเหลือจากเจ้าอยู่นะ พวกเขาไม่สามารถไปสู่สุคติได้จนกว่าจะมีใครบางคนไปช่วยเขาออกจากห่วง เมื่อตอนยังมีชีวิตน่ะ พวกเขาอาจจะจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าพวกเขาเคยเป็นใคร หรือตายยังไง ถ้าเขาอยู่มานานเกินหลังจากที่เขาตายมาแล้วอะนะ อ่า เจ้าไม้ เจ้าไม้วิญญาณนี่ มันทำให้ไฟมันแรงจริงเลย ไฟ มันใหญ่ขึ้น ใหญ่ขนาดไหน ก็เท่าเดิมนี่ ตอนนี้เกาะก็ได้ตื่นมากขึ้นแล้ว พื้นที่ที่หายไปกำลังจะกลับมา ฉันเห็น ฮะ อีกคนนึงเป็นคนคราฟของเหรอ อ้าว แล้วกลับมาเป็นตัวไอ้จ้อยเหมือนเดิม เห็นไหม เจ้าไฟนั้นมันเยี่ยมจริงๆใช่ไหมล่ะ แต่ยังเล็กอยู่เลยเนาะ ถ้าเกิดว่าไปหา Spirit Wood ได้อีกก็จะทำให้ดินแดนนี้อบอุ่นมากขึ้นอีก โอเค เมื่อใส่ไฟไประยะหนึ่งก็จะ โอ้ เพิ่มระยะของ Camper Homes โอเค เอ้ย นี่ไง อ้าย น่ารัก เนี่ยไง home มันก็จะเยอะขึ้น เป็นเหมือนแบบบ้านเป็นหมู่บ้านอะไรอย่างงี้ เอ้ย สวัสดีจ้า เอ่อ เกาะนี้น่ะโดนสิง อ๋อ ฉันดีใจนะที่ เอ่อ ลูกเสืออย่างเจ้าน่ะโผล่ตัวขึ้นมา โอเค ขอบคุณฮะ ผมก็ดีใจ นี่ไง Cozy Grove เนี่ยจากทุกอย่างที่ดูเศร้าสร้อย มันเริ่มมีสีสันแล้วเห็นไหม เอาแล้วนี่ทำอะไรกับมันได้เนี่ย มีเครื่องหมายตกใจอีกอย่างนั้นหรือ นั่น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 มีตรงนั้นอีก ว่าไงเจ้าวิญญาณหมีน้อย กูจุง เนี่ยเหรอครับ โอ้ เดาว่าเห็นฉันใช่ไหมเนี่ย ต้องขอโทษด้วยนะ ฉันคิดว่าฉันหายตัวอยู่น่ะ แล้วเออขอโทษทำไม สำหรับการสิงเกาะดีๆอย่างนี้ยังไงล่ะ สิ่งสุดท้ายที่ฉันอยากจะทำก็คือการล่องลอยแล้วส่องแสงสีฟ้า และโผล่ขึ้นข้างหน้า กับเพื่อนอย่างเจ้ายังไงล่ะ ซึ่งมันไม่เหมาะเลย จนกว่าฉันเนี่ยจะค้นพบได้ว่าทำไมฉันถึงติดอยู่ที่นี่ ฉันกลัวว่าฉันน่ะจะไปสิงสู่เราทั้งคู่ เดี๋ยวนะ สิงเราเหรอ บางทีฉันน่ะอาจจะสร้างอะไรบางอย่างให้เจ้าได้นะ เจ้าหนู ไม่ต้องเกรงใจไปหรอกนะ ฉันน่ะเป็นผีที่ใช้ประโยชน์ได้นะ เอากิ่งไม้มาให้ฉันสามอันโอเคไหม ฉันสัญญา ฉันจะสร้างอะไรที่คุ้มค่ากับเจ้าให้ได้แน่นอน โอเค กิ่งไม้สามอัน เอาจากไหนอะโอ้วิ่งได้ดีว่า ผมจะเอากิ่งไม้จากไหนอะอ่ะนี่ไง อันที่หนึ่ง อันที่สอง อยู่แถวๆนี้แหละมั้ง เพลงดีมากเลยอะผ่อนคลาย ใครหลับได้หลับเลยนะฮะ <laughs> อ่ะเจอแล้วอันที่สาม ตือดึง ครบสามอันแล้วคุณพี่หมี นะครับ เจ้าพี่หมีนะครับ อ๋อ ดูกิ่งไม้นั่นสิสวยโคตร อ่า บิดนี่หน่อย ทำนั่นนิด โอล่ะ ได้จอบแนว อืม ไม่ได้เป็นงานที่เนียบที่สุด แต่ว่าก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรล่ะนะ แต่เจ้าต้องใช้ในการขุดอะไรที่นิ่มๆนะ เห็นไหมคุณผี ผมได้ช่วยลูกเสือที่น่าสงสาร ภารกิจผมสำเร็จ <laughs> การสิงสู่สำเร็จ ไม่สำเร็จ ยังอยู่ โธ่เอ๋ย <laughs> มันมัน คือมันไม่ใช่ห่วงไงมาช่วยเราอะเออ การทำจอบนี่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย อืม ก็คงไม่ งั้นไม่ต้องห่วง ยังมีไอเดียที่จะคราฟของอีกเยอะ โอเค ฉันอาจจะช่วยเจ้าเท่าที่เป็นไปได้เลยนะ โปรดอยู่อย่างสบายในกลุ่มของเราเถอะ โอเค หวังว่าจอบนั่นจะช่วยได้นะ โอ้ แล้วก็มีท่อนไม้สปิริตด้วยนะ เอ้ยนั่นอะไรอะ ไอชา ได้ไง ได้แล้ว ได้รับทั้งจอบและท่อนไม้ อันนี้อะไรอะ อ้าว เขาขี้อายเหรอ เขาขี้อาย เขาหายไปแล้ว ทีนี้เราก็เอาท่อนไม้วิญญาณ อุ้ย นี่ไงสีสีเสียม นี่นี่นี่ไงจอบขุดแม่งเลย เอ้ย อ่ะ ผมเอาท่อนไม้วิญญาณมาให้แล้ว นี่เอาล็อกไป งำ เยี่ยมไปเลย ไฟของฉันมัน โชติช่วงชัชวาลอีกครั้ง ตอนนี้เห็นแล้ว เพื่อนเก่า มิสเตอร์คิดเป็นความช่วยเหลือของเรา และได้ set up ร้านอาหารขึ้นมาเหรอ ฮะ ดูเหมือนว่าเขาจะอยู่ที่บ้านนะ ฮะ แต่เดี๋ยว มีอีก มีคนแปลกๆ ยืนอยู่ที่ฝั่งอย่างนั้นเหรอ และจากที่เขามาน่ะ มันมีอะไรบางอย่างหายไป อะไรบางอย่างที่สำคัญ โอ้ พระเจ้า เจ้าต้องไปดูด้วยตาตัวเองนะ เอ๊ะ แล้วกลับมาเล็กเหมือนเดิม อ่า เข้าใจ mechanic แล้ว โอเค ทีนี้เราไปหาอะอะไรอะ คุณตำรวจมีอะไรช่วย Can I help you with something อยากจะให้ช่วยหาอะไรที่ต้องใช้สายตาอันเฉียบคมหน่อย แต่มืออาจจะเปื้อนนิดหน่อยนะ เพราะว่าต้องไปคุ้ยในกองใบไม้ ซึ่งถ้าเกิดคุยๆไป เธอก็จะเจออะไรบางอย่าง คือมีอยู่วันหนึ่ง ฉันคิดว่าฉันเห็นหนังสือเก่าๆ ที่อยู่แถวๆต้นไม้นะ เอ๊ะอยู่ใบไม้นั่น กองใบไม้ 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 มันจะเจอกองใบไม้ ถ้าเกิดเราขุดกองใบไม้ เราก็จะเจอ กับหนังสือ เฮ้ย นี่ไง เนี่ยคือ canteen shop ใช่ไหมเนี่ยมิสเตอร์คิด เฮลโหล ฉันต้องสารภาพว่าตอนที่ฉันตามไฟของเธอมาน่ะ ไม่ได้คิดว่าจะมาจบที่นี่อีกครั้งหรอกนะ เกาะนี่มันดูเล็กลงนะ ถ้าเทียบกับครั้งสุดท้ายที่ฉันมาน่ะ โอ้ ฉันนี่ช่างเสียมารยาทซะจริงที่ยังไม่ได้แนะนำตัวเอง เจ้าจะเรียกข้าว่ามิสเตอร์คิดก็ได้ ข้าน่ะ รู้ชื่อเจ้าอยู่แล้วแน่นอน แต่ว่าข้าน่ะแค่ไม่อยากพูดซ้ำ ข้าน่ะคอยช่วยเหลือ เอ่อ Spirit Scout มาตลอดอย่างเจ้าน่ะ รู้ไหม ไม่ว่าเจ้าจะไปไหน คิดแคนทีน จะไปที่นั่นด้วย คอยซื้อคอยขายสิ่งที่ต้องการได้นะ ก็เจอปุ๊บ ก็ขายปั๊บ อะไรอย่างนั้น อ่า อ่ะ โอเค อยากจะซื้ออะไรสักอย่างแล้วกัน ไหนดูซิมีอะไรบ้าง เบ็ดตกปลา ซื้อมาไว้หน่อยแล้วกัน ใช้ยี่สิบเหรียญ เอาไปเลย เอาตังไป ผมไปเจอมิสเตอร์คิดแล้ว แล้วอันนี้อยู่ที่ชอ กัปตันบิลเวเธอร์สนอตตอนยังมีชีวิต ฉันเคยเป็นหมีในทะเล ฮะ ฉันเคยส่งสินค้าจาก Cozy Grove ไปที่เกาะหลักแล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เป็นร้อยร้อยครั้งแล้วด้วย แต่บางคนก็บอกว่ามันไม่ปกติที่หมี จะแล่นเรือบินได้ไปตามคลื่นอย่างนั้น แล้วฉันฟังไหม ก็ไม่ ฉันไม่ฟัง หึ ยังไงนะ อ๋อ ประมาณว่าเหมือนกับแล่นเรือมาแล้วเจอพายุหรือว่าคลื่นใหญ่ซัดใช่ไหม แล้วเรือน่าจะล่มอ่ะดูทรง แล้วตอนนี้ฉันก็กลายร่างไปแล้ว <laughs> เปลี่ยนแล้วมาเป็นวิญญาณ หึ เดี๋ยวก่อน เจ้าหนู มายืนอยู่ตรงนี้นานหรือยังเนี่ย ก็ ก็ ก็ฟังลุงบ่นไปนานแล้วเหมือนกันแหละ อย่างนี้เจ้าก็ได้ยินเรื่องของข้านะสิ อ้าวใช่ดิ ข้าคือ กัปตันบิลเวเซอร์สนอตจะเรียกว่า The Seagull Bear ก็ได้ เดี๋ยวนะ Seagull นี่คือนกนางนวลถูกไหม Bear คือหมี คือเป็น เป็น เป็นหมีนกนางนวลเหรอ เออ อันเนี้ยคือสิ่งที่ผมงง ไม่รู้จะแปลยังไงเลย คืออันดับแรกคือมึงเป็นหมีหรือเป็น เป็น เป็นนกก่อน เป็นทั้งคู่ กวาก ครับ คือมันแปลกที่เป็นทั้งหมีและนก แต่ทั้งสองอย่างเนี่ยมีบางสิ่งที่ตรงกันอยู่ ซึ่งทั้งสองอ่ะ มันชอบปลายังไงล่ะ เออ เรื่องของมึงแล้ว <laughs> เออจะพูดถึงก็เออนี่เจ้าหิวไหมอ่ะ <laughs> เจ้าเจ้า เจ้าทหารน้อย sailor เออเหมือนแบบ นักเดินเรือน้อยเออเจ้านักเดินเรือน้อย เจ้าเอาเบ็ดตกปลาให้หน่อยได้ไหมแล้วเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าจะทำอะไรต่อไป ก็จะตกก็จะจับปลาสิผมซื้อมาแล้ว ไอ้ เจ้านักเดินเรือน้อย นั่นแหละเยี่ยมเลยอย่างนั้นเอ่อ นั่นแหละเอ้ยเจ้าจะรออะไรเนี่ย ถ้าเจ้าจะหาอาหารให้เราเจ้าก็ต้องไป หาได้ตัวเองสิเอา เอา เบ็ดตกปลานั่นแล้วก็ไปจับ เหยื่อของเราซะ แล้ว อุ้ย คุณ หมีนกนางนวลใช่ไหมซีเกานี่มันนกนางนวลถูกไหมเออถูกซีเกานกนางนวลเออแล้วผมจะไปตกปลาที่ไหนอ่ะมันมันจะมีที่ตกปลาให้ไหมนะ Open your backpack อ่ะกด X backpack นี่ อันนี้ปิ้ว อย่างโคตรไกล ดึง ไม่เห็นมีปลาอ๋อปลาอยู่นี่ปลาอยู่นี่ ฮึบ มาแล้ว งับเข้าให้ เออผมได้ปลาแล้วคุณซีเกา ซีเกาแบ อ๋อเจ้าได้ลองกับเบ็ดตกปลาแล้วนี่ เจ้าจะเอาของเจ้าให้ข้าหรือเจ้าจะไปจับใหม่มาให้ก็ได้นะ สรุปไถอยู่ดี ข้าจะรออ่า โอเคให้ของข้าก็ได้และเจ้าก็อย่าบ่นนะฮะอ่าอร่อยจังเลยข้าคิดว่าเราทั้งคู่มีเวลาตกปลาอีกเยอะเพราะว่าเรือของเจ้า ออกไปแล้ว ฮะเรือเราต้องบุเรือเรือฉันทำอะไรนะ เหมือนว่าปมมันหลุด มันก็เลยลอยกลับไป เรียบร้อยแล้วเงี้ยเหรออย่าโทษตัวเองไปเลยที่เกาะนี้น่ะมันเป็นแหล่งกำเนิดของความชั่วร้ายซึ่งมันพัวพันกับเรื่องราว อันน่าหวาดกลัว จนกว่าพวกเราที่เป็นวิญญาณจะได้รับความสงบสุข จะไม่มีใครออกไปจากที่นี่ได้อ๋อเป็นเกาะผีสิงเหรอ เจ้าหนูน้อยอะเจ้าคือลูกเสือน้อยใช่ไหมล่ะ และฉันคือผี เรามีสิ่งหนึ่งที่ตรงกัน คือคือเราทั้งคู่อยู่ที่นี่ Cozy Grove เออคือกูติดเกาะนั่นแหละ ไม่ว่าแผนเจ้าจะเป็นยังไงแต่มันจะแก้ ปัญหาของผีอย่างเราทั้งหมดได้ ภายในคืนเดียวอย่างนั้นเหรอ เจ้าจะบ้าไปแล้ว พวกเราน่ะไม่ต้องทำทั้งคืนอีกแล้ว เพราะเราเป็นเพื่อนบ้านกันแล้วยังไงล่ะ กวาก ก็คือตอนนี้ผมชิบหายแล้วฮะ <laughs> ติดเกาะเรือไม่มีกลับไม่ได้ คือมีทางเดียวก็คือต้องช่วยเหล่าผีพวกนี้ให้ได้แล้วนะ แต่ว่าวันนี้ลูกเสือชาวบ้านก็ต้องจากลาไว้เพียงเท่านี้นะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่กับ Cozy Grove กันต่อใน อี พี หน้าเนาะ ส่วนวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมฮะ สวัสดีครับ